ไม่มีมีกองข่าวมาไหม มาจากกองไหนบ้าง
กอง 3 กอง 8 กอง 11 กอง 7
ไม่มีประเทศเพื่อนบ้านเลยซ้ายขวาไม่มี งานหนัก นะ หลักๆนะครับว่าการลดความรุนแรงประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีความสำคัญมากซึ่งเป็นงานหน่วยงานของทรทหารหรือการบริหารจัดการชายแดนสุดท้าย กลไกหลังการ ฟื้นฟูความสัมพันธ์เนี่ย มันมีไว้ทำอะไรครับ ประเทศมีโอกาส กระทบกระทั่งกันไหม แล้วสุดท้ายกระทบกระทั่งกันเสร็จย้ายประเทศหนีได้ไหม ต้องค้าขายต่อไหม ต้องมีความสัมพันธ์ก็ต้องมีกลไกว่าสุดท้ายก็ต้องมาคุยกัน ไทยลาวก็เคยยิงกันตายนะครับเยอะพม่าเขมรกัมพูชาก็มี นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีกลไกว่า เอาละเรื่องที่แล้วก็แล้วไปเราจะยังไงกันต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การบริหารจัดการชายแดนจะเชื่อมโยงกับแผนป้องกันประเทศ ไม่ใช่เจรจาอย่างเดียวนะครับมันหมายถึง มันจะเกี่ยวข้องกับจะทำยังไงให้เรายังรักษาอำนาจอธิปไตยได้รักษาผลประโยชน์แห่งชาติได้ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ต้องรบ ลักษณะนี้ครับ ถ้าเริ่มต้นว่ามีปัญหาเกิดขึ้น พูดคุยก่อนโดยกลไกนะครับเดี๋ยวอธิบายว่ากลไกคืออะไร ถ้าสำเร็จ ก็เจรจาแล้วก็จบแต่ถ้าไม่จบ ก็คือ ถ้าสมมุติมันสำเร็จมันจะเลยไปบริหารจัดการ ทั่วไปแต่ถ้ามันไม่จบ เคยได้ยินไหมครับไม่จบใช่ไหม มันก็จะมีกำลังขั้นต่อไปออกมาทีนี้แหละ มันก็จะไปพูดถึงเรื่องการใช้กำลังป้องกันชายแดนหรือใช้กำลังตอบโต้ทบหรือ รบกันนะครับ เห็นภาพหรือยังครับเชื่อว่าอย่างน้อยเราเรียนเรื่องแผนป้องกันประเทศยัง เรียนแล้วมั้ยหรือยัง เรียนแล้วสิยกอ๋อทหารโอ้โหถ้าไม่เรียนแล้ว ลาออกดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดคือการป้องกันประเทศ หัวเราะ นะครับทุกคนน่าจะ เข้าเวรสวทกันหมดไหมหรือบางคนก็ยังไม่เคย นะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือ ทำให้เกิดความร่วมมือ แก้ไขปัญหาก่อนที่มันจะเกิดการสู้รบ นะครับ แล้วก็รักษาผลประโยชน์แห่งชาติ อันเนี้ยหลักๆคือการบริหารจัดการชายแดน แต่ถ้าเป็นรัฐต่อรัฐเราป้องกันไม่ให้เกิด การกระทบกระทั่งระหว่างประเทศที่จะลุกลามบานปลายไปถึงการใช้กำลัง นี่คือการบริหารจัดการและถ้าตีกันเราก็มีหน้าที่ฟื้นฟูความสัมพันธ์ แบกหน้ามาคุยกันว่าเอ้ยโทษที นะครับ แล้วเราจะเอาไงกันต่อ อันนี้แหละ ตัวบล็อกข้างล่างคืองานของ การบริหารจัดการชายแดนกับแผนป้องกันประเทศครับ อันนี้ก็จะมีกลไกด้านบนนี้ก็จะเป็นกลไกความร่วมมือเดี๋ยวจะมีการอธิบายกันในรายละเอียดนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ศูนย์บัญชาการทางทหารนะครับ ที่ใช้ในการติดตามสถานการณ์ ทำงานร่วมกับกองกำลังของ กองทัพ ตรงสีเหลืองนะครับกอนชท ตอนนี้ แก้สไลด์ไม่ทันนะเพิ่งเปลี่ยนไปกลายเป็นสอปชดแล้ว นะครับเพิ่งเปลี่ยนกันสดๆร้อนๆนะครับ แต่ว่า แนวคิดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะ แต่เปลี่ยนชื่อ นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วอย่างที่บอกกลไกมันก็คือเหมือนเวทีประชุมมาแหละ ถึงเวลามีเรื่องปั๊บ ใครที่เป็นเจ้าของกลไกก็โทรไปหา counterpart หรือว่า ประเทศเพื่อนบ้าน เอ้ย เรื่องนี้ ว่าไงมีคนยิงเรือผม มีคนจับ คนผมแล้วยังไงต่อ เขาเรียกว่ากลไกการประท้วง มีเรื่องแล้วนะ ล้ำแดนมาแล้วนะ เอ้ย สร้างสิ่งปลูกสร้างล้ำนะ ก็ยื่นเรื่องไป ก็จะมาคุยกัน นี่แหละ ภาพคร่าวๆของกลไกนะครับ ก็จะมี กี่ด้านครับ ตอนนี้เรามีหลักๆก็คือ 5 ด้าน เราเพิ่งเพิ่มมาอินโดนีเซียมา อินโดนีเซียเรามีเขตแดนทางบกติดกับอินโดนีเซียไหม เราคิดว่าทำไมเราต้องไปคุยกับอินโด
อินโดติดมาเลครับ
เพราะติดกับมาเลและมี นะครับ วงเล็บที่อยู่ใต้กลไกก็คือคนที่เป็นประธานในการประชุมแต่ละระดับนะครับ ถ้าพูดถึง TBC ย่อมาจาก Technical นะครับ Technical ก็คือสำหรับยุทธวิธี นะครับ Technical Border Committee ตรงนี้แหละ จะมีอยู่ที่เดียวคือด้านชายแดนไทยพม่า TBC ว่า TBC ปุ๊บอ่านข่าวเนี้ย พม่าอย่างเดียว ส่วนที่อื่น จะมีเป็น RBC RBC คือย่อมาจาก Regional Protocol นะครับถ้า RBC ปุ๊บแม่ทัพภาค ถ้า GBC ปุ๊บเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ถ้าเป็น HLC เนี่ยผบ.สูงสุดเป็นประธานนะครับมันก็จะเป็นระดับของการประชุม ไป พัฒนาการของการบริหารจัดการชายแดนกองทัพครับ ของหลักสูตรทหารพระทนมีเรียนประวัติศาสตร์ทหารประวัติศาสตร์สงครามไหม มีป่ะ เขาสอนยังไงบ้าง สอนตั้งแต่โรมันป่ะหรือว่าสอนของไทยด้วย ของไทยอย่างเดียว ไทยสอนถึงยุคไหนยุคพระนเรศวรหรือว่าถึงยุคปัจจุบันเลย ถึงยุคปัจจุบันใช่ไหม วันนี้จะได้คุยกันรู้เรื่องหน่อย ซีโต้ ย่อมาจากอะไรครับ สอนไหม มีพูดถึงไหม